ลบไม่ได้ช่วยให้ลืม เพราะว่าตัว Windows เองนะครับ แม้เรากด Shift Delete หรือลบในถังขยะไปเลยเนี่ย มันจะไม่ได้หายไปจริง เพียงแค่ Windows มันจะแกล้งลืมไปเฉยๆนะครับ เพราะว่าตัวการทำงานของ Windows จริงๆนะครับ การลบไฟล์ก็คือการเคลียร์ค่า ไม่ใช่การที่ลบแบบถาวรนึกง่ายๆนะครับ เวลาเราลบโปรแกรมลบรูปลบไฟล์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว MacBook ตัว Windows Flash Drive SD card เนี่ย ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน เราสามารถใช้โปรแกรมพวกกู้ข้อมูลได้ เพราะฉะนั้นข้อมูลจริงมันยังคงอยู่ มันจะถูกลบถาวรก็ต่อเมื่อเราใช้คำสั่งหรือใช้โปรแกรมแบบลบโปรแกรมถาวร หรือเกิดการเขียนทับ หรือใช้วิธีการ full format ปกติเรา format สมมติ format flash drive format SD แล้วก็ quick format ใช่ไหม quick format มั่ง หรือว่ากด shift delete กด delete ต่างๆเนี่ย ตัวข้อมูลต่างๆ จริงๆ ยังฝังตัวอยู่ในหน่วยความจำเพียงแต่มันถูกลืมไปเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ซีเรียสว่าข้อมูลจะถูกโจรกรรมได้ถูกกู้ได้จำเป็นที่เราจะต้องลบข้อมูลแบบถาวรนะครับ โดยโปรแกรมถ้าเราเผลอลบไปอยากจะกู้คืนเนี่ยก็มีโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมนะเดี๋ยวผมลงไว้ใน description ไว้ให้นะครับว่ามีโปรแกรมไหนที่สามารถกู้ข้อมูลได้มีทั้งฟรีและมีการเสียเงินนะครับหรือบางคนที่ซีเรียสมาก ๆ ไม่กล้าใช้งานโปรแกรมพวกนี้นะครับเราก็สามารถไปที่บริษัทกู้ข้อมูลได้ เมื่อก่อนสมัยฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันกู้ได้ง่ายนะเพราะว่าการลบการอะไรเงี้ยมันสะดวกกว่า แต่ปัจจุบันเป็น SSD มันก็ยังกู้ได้นะ ไม่ใช่กู้ไม่ได้แต่ว่าจะมีเรื่องของฮาร์ดแวร์ที่มีความซับซ้อนมากกว่า และโอกาสกู้ข้อมูลได้น้อยกว่าตัวฮาร์ดดิสก์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆซีเรียสอยากลบไฟล์แบบถาวรจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปกิ๊กจดหมายลาออก หรือกระทั่งข้อมูลอื่นๆ ที่รู้สึกว่าไม่อยากให้คนอื่นเห็นจำเป็นต้องใช้คำสั่งอย่างตัวของ Windows เอง หรือกระทั่งตัวของ Mac OS เองนะครับ ก็จะมีตัวคำสั่งเดี๋ยวผมลงไว้ใน description เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นการลบถาวร หรือกระทั่งตัว flash drive นะครับ บางทีติดไวรัสมา SD card ไปถ่ายรูปมา แล้วเราอยากลบแบบถาวรให้เพื่อนไปใช้งานให้คนอื่นไปใช้งานเนี่ยต้องใช้คำสั่ง full format มันจะใช้เวลานานมากครับ quick format ประมาณไม่กี่วิใช่ไหมแป๊บเดียวจบนะครับ แต่ full format เนี่ยยิ่งหน่วยความจำมันมีความจุสูง ก็ยิ่งใช้เวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ full format จะช่วยให้เราลบไฟล์ได้อย่างถาวรมากกว่านะครับนึกง่ายๆการลบเพียงแค่ Windows ทำเป็นลืมๆไปว่ามีข้อนี้อยู่ ถ้าอยากลบข้อมูลถาวรใช้ full format ใช้คำสั่งใน Windows ใน Mac OS นะครับ หรือถ้ามีการเขียนข้อมูลทับตรง sector นั้น ข้อมูลก็จะหายไปถาวร แต่สุดท้ายทุกโปรแกรมทุกวิธีการมีโอกาสกู้ข้อมูลได้ แต่จะมากน้อยขึ้นอยู่กับรูปแบบการลบข้อมูล ถ้าเราลบถาวร โอกาสที่กู้ข้อมูลได้จะน้อยลงมากๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ปกติเพื่อนๆลบโปรแกรมยังไง กดลบในถังขยะ หรือว่าบางคนไม่ได้ลบถังขยะเลยครับ สุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ